กลับมาพบกันนะคะกับช่วง 2 ของรายการเรานะคะกับโซเอนใจนั่นเองวันนี้มีข่าวมาฝากกัน 2 ข่าวนะคะเป็นข่าวของหนุ่มหล่อเลยก็ต้องนำเสนอโดยหนุ่มหล่อใช่ไหมคะคุณผู้ชมไปเลยพัด
พูดได้ดีมากนะครับวันนี้รักเลยนะครับแต่เหลือข้าวมื้อนึงอ่ะแต่ข่าวแรกนะครับเป็นเรื่องราวของหนุ่มชีวอนนะครับซึ่งตอนนี้ก็ได้ไปเข้ารายการนะครับ We Got Married นะครับของประเทศจีน แล้วก็มีการ follow Instagram นะครับของหลิวเหวินซึ่งเขาก็ได้เล่นเป็นคู่กันนะครับจับคู่กันทำให้แฟนๆเนี่ยโหเรียกได้ว่าจิ้นกันยกใหญ่เลยทีเดียวครับ
100번 달 수 있어요.
กลายเป็นที่น่าจับตามองสุดๆนะครับในขณะนี้เลยทีเดียวเมื่อมีการประกาศออกมาแล้วนะครับว่าชีวอนนักร้องหนุ่มแห่งวงซุปเปอร์จูเนียร์จะได้จับคู่กับหลิวเหวินนะครับซุปเปอร์โมเดลชาวจีน ซึ่งทั้งคู่ก็จะมารับบทเป็นสามีภรรยากันในรายการ We Got Married นะครับเวอร์ชันจีนที่มีชื่อรายการว่า We Are in Love ครับ โดยหลังจากที่มีการประกาศอย่างเป็นทางการว่าชีวอนและหลิวเหวินนะครับก็ได้มีการ follow Instagram ของกันและกันเพื่อแสดงว่าพวกเขาเนี่ยพร้อมแล้วที่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกันครับซึ่งรายการ We Are in Love นะครับนั้นเริ่มออกอากาศฉายตอนแรกเนี่ย 19 เมษายนนี้ นอกจากคู่ของชีวอนแล้วก็หลิวเหวินแล้วนะครับก็ยังมีคู่ของนักแสดงสาวนะครับหลินซินหรูนะครับมาคู่กับนักแสดงชื่อดังอย่างเหรินจง แล้วก็คู่ของเฉียวขออภัยครับเฉียวเร่นเหลียงนะครับซึ่งก็ได้ใช้ชีวิตคู่กับสุยลู่ครับอย่างไรก็ตามนะครับคู่ของชีวอนกับหลิวเหวินเนี่ยก็เป็นคู่ที่ได้รับการจับตามองมากที่สุด เพราะว่าเป็นการเจอกันนะครับระหว่างนักร้องซุปตาร์แห่งเอเชีย และก็ซุปเปอร์โมเดลระดับโลกเลยนะครับเชื้อสายจีนคนแรกที่ดังที่สุดในขณะนี้ แล้วก็ยังเป็นนางแบบนะครับที่มีค่าตัวสูงที่สุดเป็นอันดับ5เนี่ยของโลกอีกด้วยแหละครับสามารถติดตามเรื่องราวนะครับของหลิวเหวินนะครับแล้วก็นางแบบเชื้อสายเอเชีย คนอื่นๆได้ที่กำลังมาแรงในตอนนี้นะครับในสกู๊ปพิเศษนะครับ World's Top Asian Fashion Models นะครับวันอาทิตย์นี้เวลา 2 ทุ่มนะครับในรายการ Inside News Tonight ครับ
아시아에 계신 모든 우리 가족 여러분들 안녕하세요. 슈퍼주니어.
นะครับก็มั่นใจว่าแฟนๆคงจะได้ไปจิ้นกันนะครับกับคู่นี้นะครับ